หนักเพียงพระสุธา คุณบิดา ดุจอากาศกว้าง นาคสามเณรประนมมือเป็นที่เรียบร้อย ทีนี้ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะประนมมือให้สวยว่าตามว่าพร้อมเลยนะโมนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม
ผู้ปกครองกำลังจะ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
ถวายผ้าไตรให้แก่
สัมมาสัมพุทธัสสะ
นาคเณรค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ว่าตามนะข้าพเจ้า ดังกว่านี้อีกนิดหนึ่งคนเป็นร้อยเสียงค่อยนิดเดียวอาณาสามเณรว่าตาม ข้าพเจ้า จะขอโอกาส กราบลาพ่อแม่ ญาติพี่น้อง และทุกๆคน เพื่อบรรพชา เป็นสามเณร ที่วัดพระรามเก้าแห่งนี้ กายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม ที่ข้าพเจ้า ได้ผิดพลาดล่วงเกิน ต่อท่านทั้งหลาย ด้วยกายก็ดี
เอานอกมันพี่จะ
ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ขอท่านทั้งหลาย จงยกโทษให้อภัย แก่ข้าพเจ้า ผู้จะบวชในวันนี้ เพื่อความบริสุทธิ์ เพื่อความบริบูรณ์ เพื่อความอยู่เย็นเป็นสุข ในพรหมจรรย์ วันทามิพุทธัง วันทามิธัมมัง วันทามิสังฆัง สัพพะเมโทสัง ขมัทเมพันเต ขอให้ข้าพเจ้า จงมีความสุข ความเจริญก้าวหน้า ภายใต้ร่มเงา ของพระพุทธศาสนา ตลอดกาลและนานเทอญ ทีนี้ นาคเนรยืนขึ้นประนมมือ หลับตา อธิษฐานจิต ให้คุณพ่อคุณแม่ แผ่ เมตตาจิตนี้ ไปให้กับสากลโลก ทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุ ขอเทพเทวาทุกชั้นฟ้า จงร่วมอนุโมทนาไปพร้อมๆกัน ภุมมานังเทวานังสัทธังสุตวาจาตุมมหาราชิกาเทวา สัทธมนุสาเวสุงจาตุมมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวาตาวติงสาเทวาสัทธมนุสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวา ยามาเทวาสัทธมนุสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวา
มองไม่เห็น
ตุสิตาเทวาสัทธมนุสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวา นิมมานรดีเทวาสัทธมนุสาเวสุงนิมมานรดีนังเทวานังสัทธังสุตวา
เอาตัวยกให้เขาดิ มันหนีบมือแล้ว โอ้ย
ปรนิมมิตวสวัตตีเทวาสัทธมนุสาเวสุงปรนิมมิตวสวัตตีนังเทวานังสัทธังสุตวา
มันมองไม่ค่อยเห็น
หลับตาอธิษฐานจิตให้คุณพ่อคุณแม่
จะเอาไป
ขอให้คุณพ่อคุณแม่นั้น
ต่อหน้า
จงเกิดความคล่องตัวในทุกๆเรื่อง กิจอันใดหน้าที่การงานอันใด การเงินใดชีวิตครอบครัวใด ที่คล่องตัวอยู่แล้ว บัดนี้ ขอให้คล่องตัวยิ่งยิ่งขึ้นไป สุขภาพใด ที่ยังไม่ดีขึ้น ขอให้รักษาถูกโรคถูกหมอถูกยาถูกเวลา คุณโยมได้มอบผ้าวางไว้ที่แขนของนาคเนรอย่าเพิ่งปล่อยมือนะหลับตาอธิษฐานจิตอย่าเพิ่งปล่อยมือนะคุณโยมเดี๋ยวพระอาจารย์จะสวดให้ ด้วยอานุภาพแห่งการมอบผ้าไตร อันเป็นธงชัยแห่งพระอรหันต์ ขึ้นชื่อว่าความอัตคัดขัดสน อย่าได้ปรากฏมีในชีวิตของท่านเจ้าภาพพ่อแม่ผู้ปกครองบิดามารดา สิ่งดีๆจงมาครอบวิมานชีวิต นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ศรีสหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อัคคีทานังวรังคันธังสีวลีจะมหาเถรังอหังวันทามิทูระโต อหังวันทามิทาตุโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิสัพเพพุทธาภลัปปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง
ปัตตาปัจเจกานังจะยังพลังอรหันตานะ
อรหันตานันจะเตเช
จะเตเช
นะรักขังพันธา
นะ นิสัพ
มิสัพพโส พุทธังอธิฐา มิธัมมังอธิฐา มิสังฆังอธิฐา มิ ญาติโยมสาธุดังๆพร้อมกันสาธุ
อนุโมทนา
สา ธุ
เป็นยังไงบ้างคะ
สา
เป็นยังไงบ้างคะ
ธุ อนุโม
ปิติได้บุญ
ทา
สาธุค่ะ
มิ
ค่ะสาธุค่ะ
ลำดับต่อไป
สาธุ ไม่ชื่นเป็นเจ้าภาพองค์หนึ่งใช่ไหมคะ อนุโมทนาค่ะ
โมทนาคุณโยม
พี่ต้นกล้า สาธุค่ะ
ต่อไปเรา
สาธุค่ะ
จะถ่ายรูปก่อนดีไหมคุณโยม ถ่ายรูปแล้วก็